สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับเหรียญ25 สตางค์ปีพศนี้นะครับ ก็คือปีพศ 2534 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ผมเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับ แต่ว่าได้รับความสนใจจากเพื่อนๆมากเลยนะครับ และก็ส่งรูปมาให้ผมดูเยอะแยะนะครับ ซึ่งเหรียญ25 สตางค์ปีพศนี้นะครับ ผมรับซื้อเหรียญละ 50,000 บาทนะครับในคลิปนี้นะครับ แต่นะครับมีคำว่าแต่นะครับ กรุณาชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆให้เข้าใจด้วยนะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะมีเหรียญ25 สตางค์รุ่นนี้อยู่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยสังเกตอะไรนะครับ อาจจะคิดว่าไม่มีราคานะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่มีราคาจริง ๆ นะครับ ถ้าเป็นแบบทั่วไปหาง่ายนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ เป็นสีทองเหลืองนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์ปีพศนี้นะครับ ก็คือเหรียญ25 สตางค์ปีพศนี้มีทั้งแบบทั่วไปไม่มีราคา กับแบบราคาแพงที่ผมตามหานะครับ มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ จึงทำให้แบบทั่วไปหาง่ายไม่มีราคาและแบบ หายากมีราคานะครับ แบบที่ผมจะมารับซื้อบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าแบบหายากนะครับ มีความแตกต่างกันนะครับ ส่วนจะแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนั้น ผมก็จะได้ขึ้นภาพประกอบและก็อธิบายบรรยายให้ฟังนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูความแตกต่างทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ ภาพ2ภาพนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆที่ผมได้ขึ้นให้ดูก่อนนะครับ ทั้งแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงนะครับ แบบราคาแพงนั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับ จุดสีเขียวที่ผมมาร์กไว้ 4 จุดนะครับ ให้สังเกตนะครับ ตัวพอสำเภา ตัวชอช้าง แล้วก็ตัวรอเรือ แล้วก็เลข9ไทยนะครับ ตัวพอสำเภานั้นนะครับ แบบราคาแพงนะครับ จะเข้ามาใกล้กับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ แล้วก็ฐานของตัวชอช้างนะครับ จะเข้ามาใกล้กับพระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ แล้วก็ รอเรือนะครับ ก็จะเข้ามาใกล้กับพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยเช่นกันนะครับ รวมถึงเลข9ไทยนะครับ ก็จะเข้ามาใกล้กับพระบรมรูปของพระองค์ท่านนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ ต่างกับแบบไม่มีราคานะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ ทั้ง 4 จุดที่ผมว่ามานั้นจะห่างหมดเลยนะครับ ก็เปรียบเทียบดูเองก็แล้วกันนะครับ และมาดูทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ สองภาพนี้ก็คือภาพรวมแบบไม่มีราคาและแบบราคาแพงคร่าวๆที่ผมได้ขึ้นให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขยายให้ดูอีกนะครับ แบบราคาแพงนะครับ ให้ดูนะครับ จุดสีเขียวที่ผมมาร์กไว้ 2 จุดนะครับ ให้ดู ตัวปอปลาแล้วก็รอเรือนะครับ จะเข้ามาเกือบจะชิดติดกับพุ่มดอกไม้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือทางหน้าจอนะครับ จะมีช่องว่างที่น้อยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็ดูเลข4ไทยนะครับ ก็จะเข้ามาใกล้เกือบจะชิด กับพุ่มดอกไม้เช่นกันนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับถ้ามาดูแบบไม่มีราคาบ้างนะครับ ปอปลาและก็รอเรือนั้นจะห่างจากพุ่มดอกไม้มากเลยนะครับแล้วก็เลขสีไทยยิ่งห่าง มาก เห็นไหมครับแบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ แล้วก็มาดูแบบราคาแพงอีกนะครับแบบราคาแพงนะครับให้ดูสระไอไม้มาลัยนะครับแล้วก็ห่างของเลข5ไทยนะครับ จะห่างจากวงขอบเหรียญนะครับเห็นไหมครับแบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับถ้ามาดูแบบไม่มีราคานะครับ ตัวสไลด์ไม้มาลัยนั้นจะชิดติดกับขอบเหรียญเลยนะครับแล้วก็เลข5ไทยนั้นนะครับห่างของเลข5ไทยนั้นก็เกือบจะชิดเลยนะครับจะต่างกับแบบราคาแพงนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาแพงที่ผมได้อธิบายไปทุกจุดตรงเป๊ะนะครับทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นนะครับ หากว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 50,000 บาทนะครับแต่ถ้าว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งานราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับตามความคมชัดของเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นปีพ.ศ. 2534 ด้วยนะครับด่วนด้วยนะครับอาจจะมีปิดรับซื้อเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือ ID Line นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอตอนนี้นะครับ